สอนวิธีทำพริกนะคะ จากลวดกำมะหยี่แบบง่ายๆแบบนี้นะคะ ไปค่ะไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเราก็มีเป็นลวดกำมะหยี่นะคะ ขั้นตอนแรกเลยเรานำลวดกำมะหยี่มา1เส้นนะคะ จากนั้นนะคะพับครึ่งค่ะ อย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาพับนะคะ ครึ่งนึงเนี่ยให้เป็น3ส่วนแบบนี้ แล้วนำส่วนที่เหลือนะคะมาม้วนค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะก็นำมาอีกเส้นหนึ่งนะคะ วางแบบนี้แล้วก็ม้วนนะคะ เราจะม้วนนะคะ ให้มันลดหลั่นกันไปนะคะ ให้เป็นรูปเหมือนรูปกรวยนะคะ แต่เป็นกรวยขนาดเล็กนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ประมาณ3เส้นนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นก็งอๆนิดนึงนะคะ ให้รูปร่างเหมือนพริก จากนั้นลวดกำมะหยี่สีเขียวม้วนเป็นก้นหอยนะคะ จากนั้นก็เอาไปสอดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดนะคะ ความยาวก็ตามชอบนะคะ แบบนี้ค่ะ ส่วนปลายตรงนี้นะคะ เราก็เอาไฟแช็กนะคะ ลนให้เหลือแต่ก้านนะคะ แบบนี้เลย ติดกาวค่ะ แล้วนำไปแปะนะคะ ไว้ตรงกลางแบบนี้ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็ได้พริกนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะทำนะคะ ทั้งหมดนะคะ 3สีด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีแดงทำเหมือนเดิมเลย เมื่อม้วน3เส้นเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทำใบพริกกันค่ะ ลวดกำมะหยี่นะคะ พับแล้วก็ตัดครึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แบบนี้ จากนั้นพับครึ่งค่ะ และเอา2เส้นนะคะ มาบิดกันแบบนี้ พับลงค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ม้วนตรงปลายนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้เป็นใบพริกเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาจัดช่อพริกนะคะ ก็จะวางนะคะแบบนี้ แล้วนำ3ก้านนะคะ มาบิดให้มันติดกันค่ะ เอาใบพริกนะคะ วางแบบนี้ แล้วก็เราจะใช้เป็นลวดกำมะหยี่นะคะ สีเขียวนะคะ มาพันนะคะ รอบๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็ได้พริกนะคะ ที่ทำจากลวดกำมะหยี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไอเดียนะคะ ไปทำตามกันได้นะ